สวัสดีครับ พวกเราป.3 ห้อง พสวค
และพวกเราเด็กหญิงทั้งสี่คนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาบรรเลงดนตรีไทยค่ะ
เพลงที่เราจะมาบรรเลงในวันนี้คือเพลงไก่เห็นนก
ขอเชิญ รับชมและ รับฟังแล้วครับ
ไก่เห็นนก นกเห็นไก่ ไก่เห็นนก เห็นนก เห็นไก่ ไก่เห็นนก นกเห็นไก่ ไก่เห็นนก เห็นนก เห็นไก่